ครับ เดี๋ยววันนี้มาลองเสิร์ฟตุ้มกบนะครับ มาเบิ่ง <laughs> ว่ามันละได้ด้วยไม่ได้นะครับ เหยื่อปลาเข็ง เหยื่อปลาเข็ง เดี๋ยวมาลองเบิ่งเนาะ ว่ามันละมานหรือไม่มานครับ มาเบิ่งวิธีใส่ครับ ใส่แบบง่ายๆ เราก็ลาดลาดไปหน่อยนะ อันนี้เป็นสูตรอันผมนะครับ สูตรเพอสูตรมัน <laughs> แล้วแต่เพื่อเลยสูตรเลยนะครับ ผมก็จะ เอ็ดลักษณะประมาณนี้นะครับ เออปลาเข็งมันดินเด้ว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 อยู่นี่ครับ เดี๋ยวกบมันมามัน มันยังละมากินปลาเข็งนะครับ แต่ว่าก็ทางกบทางงูละ ทางหลังเธอก็ถืองูครับ <laughs> ทางเธอก็กบเฮาเนาะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตุ้มกบเสือตุ้มกบนะครับ ไป เดี๋ยวไปเสือต่อไปครับ เดี๋ยวมาใส่หลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้าย ก็ เรียบร้อยนะครับ สำหรับเสือตุ้ม กบนะครับ ก็เสือเลาะๆแถวบ้านนี่แหละครับไม่ได้หากินไกลเนาะ ก็ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาเฮานะครับ หากินแบบบ้านๆเนาะผมก็ไม่ได้หากินไกลจากเธอครับ หาท่อ เลาะแถวหนองบ้านนี่แหละครับ ก็ มันก็ทงกว้างนะครับ ทงทงมันไม่ได้แคบเนาะ นะครับ มันก็กว้าง แต่ว่าก็ หาก็มันมีแม้นว่าหมานครับก็พอได้กิน <laughs> มีแม้นมีแม้นว่า หลายนะครับ กบกะ ตอนนี้ก็เขาก็กำลังตั้งท้องเนาะ กำลังออกครับ นี่ครับ ก็เริ่ม เริ่มเป็นโหงแล้วนะครับ จักหน่อยนี่ก็ อ้อเต็มท้องแล้วครับบานเต็มท้องแล้ว บรรยากาศบ้านเฮาช่วงนี้เนาะอ่ะชมบรรยากาศไปนำครับ เดี๋ยวอื่น เดี๋ยวอื่นยังมาลุ้นครับ อื่นเสาเนาะเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมเดี๋ยวว่ามันละ ได้มีได้นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ เดี๋ยวมาลุ้นตุ้มกบเฮา นะครับ ว่ามันละได้หรือไม่ได้เอ้ยลุ้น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  มาเบื้องหลังนี้ครับ คือเงียบแท้คือมีเห็นไปเลย เงียบกิ๊บ นะครับ ปลาเค็งเลยคือเก่าครับ ปูน้อยเฮาตัวหนึ่ง <laughs> ปูกำลังออกไตเนาะ เดี๋ยวปูมาโค เอาปูกลับไปคั่ว เดี๋ยวมาเบื้องหลังนี่ครับ ฮ่าฮ่า ถืองูครับ งูไปเลย อิ่มเลยสิ <laughs> โอ้ยเนาะ จังเฮาไอ้เปอ เห่งยานอยู่ เดี๋ยวงูออกก่อนครับ เสียวเสียว ไอ้เอ้ย ออกพวก ออกไป ออกไป อี เฮ้ย ยานครับยาน ไปครับล้างต่อไป ตะเงินกำลังเฮิรนครับตอนนี้ สีท้องฟ้า ตอนเช้าๆ เบื้องหลังนี้ครับ ได หลังนี้หมานครับหมานนี่ กบเฮาตัวนึงครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัวหมานแล้วหมานแล้ว ท้องตึงเลยครับ กินปลาเค็งหลาย นี่ครับ เมืองหลังนี้ครับ เงียบกิ๊บ โอ้นี่ดอกไม้ที่เขาเอาไปประดับแถวกระถางแม่นบ่ครับ มันออกเองเนาะตามธรรมชาตินะนี่ งามอยู่เลยครับ <laughs> มีแต่เอามาปลูกมันออกเองครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ มาละมาละ หนึ่งตัวสองแต้มละ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหลังผมก็ได้สองแต้มครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังต่อไปครับ นี่ครับอีกหลังนึง ไปเลยครับ คือเงียบ ยังคือเก่าครับหลังนี่ ไม่หมานไม่หมาน ตัวนึงครับอีกตัวนึง ไปครับหลังสุดท้าย สี่ตัว